สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Biao TV ครับทุกคนช่องที่เน้นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศในเกม Ragnarok Mobile นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้นะครับวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ เป็นประจำของ วันหวยออกนะครับ หรือว่าวันที่ 16 และก็วันที่ 1 นั่นเองนะครับ ที่เราจะมีคลิปประจำนะครับ ก็คือคลิป ตู้กาชาตัวฟ้าแล้วก็ตัวแดงนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 16 เป็นตู้กาชาตัวแดงนะครับ ซึ่งที่ เราจะมาเปิดกาชากันนะครับ หรือว่าหมุนกาชากันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง ชุดในธีมของเดือนนี้นะครับ เป็นธีมของนักกีฬานะครับทุกคน แต่อันนี้เป็นชุดของธีมนักกีฬาจักรยานนะครับ นักปั่นเนาะ ก็เข้าธีมกับช่วงเดือนนี้พอดีเลยนะครับ พอดีว่า มีกีฬาเนาะ มีกีฬาระดับประเทศหลายอย่างเลยนะครับ ที่แข่งกันเนาะ อย่างฟุตบอลเอ่ยวอลเลย์บอลเอ่ยนะครับ ก็กำลังแข่งกันดุเดือดเผ็ดมันเลยนะครับทุกคน แล้วเกม Ragnarok Mobile ของเราก็ไม่ตกเทรนด์นะครับถือว่าไม่ตกเทรนด์เนาะ เอาชุดที่แบบเป็นธีมเดียวกันสำหรับเหตุการณ์ปัจจุบันมาได้พอดีพอดีเลยนะครับ เป็นธีมกีฬาเนาะ เดี๋ยวคลิปเนี้ยทุกคนนอกจากการที่เราจะไปเปิดกาชาแล้วใช่ปะผมจะพาไปอัปเดตสิ่งที่ เราควรจะมีในสัปดาห์นี้ได้แล้วนะครับ ซึ่ง มันก็ นับจากการอัปเดตที่ผ่านมาเนาะในเดือนก่อนเนาะปลายเดือนก่อนนะครับ ปลายเดือนมิถุนายนเนาะก็เดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันนะครับว่า จะมีอะไรที่ผมจะบอกนะครับว่าเราควรมีในช่วงสัปดาห์นี้แล้วนะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันก่อน โอเคครับทุกคนก่อนอื่นที่เราจะไปหมุนกาชานะครับ แนะนำว่าให้ปล่อยเกลือกับทุกอย่างก่อนนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น quest ของฟรีต่างๆ ในเกมรายวันนะครับ ปล่อยเกลือให้หมดก่อนนะครับ ทุกคนแล้วค่อยไปเปิดกาชาเนาะอันนี้ผมตอบกากบาทแล้วกันนะครับ ทุกคน ก็เวลาทำ quest นะครับ ก็อย่าลืมอ่าน quest กันนะครับ ทุกคนถึง จริงๆ ถ้าไม่อ่านยังไง quest ก็ให้เรากลับมาทำอยู่ดีนะครับ ก็คือเราตอบยังไงก็ได้นะครับ ตอบไม่ถูกนะครับทำกี่รอบก็ได้นะครับ อันนี้ตู้กาชาใหม่นะครับ หน้าตาเดิมนะครับ แต่ของข้างในเป็นของใหม่เนาะ นั่นแหละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันด้วยแต่ก่อนอื่น อย่าลืมนะครับ ปล่อยเกลือกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะของฟรีต่างๆในเกมนะครับ ปล่อยเกลือให้หมดก่อนนะครับ ทุกคน เดี๋ยว วันนี้วันอังคารเนาะ ก็แนะนำว่าเก็บแต้มนะครับ เก็บแต้มรายสัปดาห์นะครับ 1,800 ให้ครบก่อนนะครับ ทุกคนเพื่อ ทุกคนจะขาดเหลือตั๋วแดงนะครับ ในการสุ่มเนาะผมแนะนำว่าถ้าสุ่มนี่สุ่ม 10 ครั้งขึ้นจะดีมากเลยนะครับ ทุกคน นี่อย่าง VIP นี่ดีมากทุกคนได้กี่ใบอะ เฮ้ยอุ้ยได้6ใบเนี่ยโอ้ยคุ้มมากทุกคนปกติจะได้แค่2ใบ3ใบนะครับ เดี๋ยว เราไปเปิดกาชากัน แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นอันไหนที่แลกกาชาใบได้อะใบกาชาได้แนะนำว่าเอาไปแลกก่อนนะครับทุกคน เพื่อความต่อเนื่องเนาะในการหมุนกาชานะครับ แลกไปเลย ไม่รู้เป็นไรทุกคนช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนนะครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายรู้สึก ระคายคอแปลกๆนะครับ สำหรับตู้เดือนนี้นะครับค่อนข้างสวยนะทุกคนเป็นแนวแบบ นักปั่นเลยนะทุกคนแบบเท่มากนะครับผมชอบ แนะนำว่าสายแฟชั่นนะครับสายแฟชั่นชอบแน่นอนนะครับทุกคน สำหรับคอนเซปต์ของ ช่องเรานะครับนอกจากจะเป็นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศในเกม Ragnarok Mobile แล้วเนาะก็เราก็ เน้น ชุดแฟชั่นนะครับ damage ไม่ต้องมีครับทุกคนขอแค่ชุดในแต่ละเดือนใส่ไม่ซ้ำกันก็พอนะครับทุกคน <laughs> นี่น่ารักอะมีจักรยานด้วยนะทุกคน ส่วนใบหน้านี่ทุกคนผมอยากได้ส่วนใบหน้านะส่วนใบหน้าแบบ หน้าฟินมากทุกคนผมชอบนะผมชอบไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่า ถ้าหมุนได้แล้วดีใจตายเลยแต่ หลักๆของเราก็คือชุด costume นะครับทุกคนนอกจากเราจะได้แบบว่ามีชุดใส่แล้วเนาะเราก็ยังได้ stat อีกนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เสียเหรียญแมวเนาะเสียเหรียญแมวในการสุ่มนะครับก็ถ้าสุ่มครบ5ครั้งนะครับก็ชุด นักปั่นนะครับจะเป็น สีเขียวนะครับทุกคนนี่ผมไม่ได้กดให้ดูเนาะ เนี่ยหน้านี่ผมอยากได้มากเลย นี่แต่จักรยานนี่ใช้งานได้นะทุกคน เนี่ย Attack Speed โจมตีเร็วขึ้นไหนจะวิ่งเร็วอีกเอาไปฟาร์มนะครับทุกคน มีปีก อยากได้หน้าทุกคนแต่นี่ใช้ได้จริงๆนะครับ ส่วนจักรยานเนี่ยใช้ได้ แต่ชุดสีส้มก็โอเคนะทุกคนสีน้ำเงินสีแดง ก็สวยนะสวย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  สีแดงก็ไม่เลวนะครับให้อารมณ์แบบ ที่เราเห็นนักปั่นจักรยาน ที่ปั่นในไอ้นี่เนาะที่เราแบบว่าขับรถผ่าน แนวเดียวกันนะครับ เปิดไปก่อนนะครับทุกคนเปิดอันฟรีไปก่อนนะ เราจะได้ฟรีนะครับ1ครั้งนะครับแล้วก็ใครที่VIP นะใช้บัตรนะครับเฮ้ย31คุ้มแล้วทุกคน ผมจะเอาไปทำ ไอ้นี่นะทุกคน นี่แหละผมจะเอาไปทำ บทอันนี้ให้ทุกคนดูนะ30ครั้ง โอเคทุกคน ได้ชุดแล้วอุ้ย ได้สีแดงหมวกสีแดงด้วยได้จักรยานมาด้วยได้หมวกผู้หญิงได้หมวกผู้ชายแล้วก็ได้ชุดนะครับทุกคน เฮ้ยคุ้มแล้วทุกคนอยากได้หน้าไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปแลกเอาก็ได้นะครับทุกคนเวลา ตู้เหลืองเนาะใบเหลืองรีนะครับเราค่อยไปแลกเอาก็ได้นะครับใช้เหรียญ สีเหลืองๆนะครับแลกเอาอันนั้นก็ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็รอสิ้นปีไงเขาน่าจะมีแจกนะครับทุกคน เกมน่าจะแจกนะครับ ที่ เดี๋ยวผมไปไอ้นี่แบบ นี่เป็นไงทุกคน นี่ครับทุกคนที่มีผ่านตาเข้ามาเนาะที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของการนะครับที่ผมเห็นมาคือ เวลาเราจะทำการขั้นสูงนะครับทุกคนใช้นี่เยอะขึ้นนะครับทุกคนจากแบบว่า 5,000 ก็เป็น 10,000 แล้วนะครับก็คือถ้าใครจะทำการขั้นสูงก็คิดดีๆนะครับทุกคนคิดดีๆนะแต่ว่าเราจะไม่ได้สุ่มการบอสใน เดือนครึ่งเลยนะเว้ยแบบว่า สมมติว่าเราเก็บมาเดือนครึ่งเลยใช่ปะเดือนครึ่งอ่ะมันจะ1เดือนกับอีกครึ่งเดือนอ่ะมันจะสุ่มได้ครั้งหนึ่งใช่ปะนั่นแหละแต่ว่าถ้าเราเอามาทำการขั้นสูงอ่ะมันจะไอ้นี่นะทุกคนเนี่ย สุ่มการ์ดบอสก็ยัง 7,500 เหมือนเดิมนะครับส่วนเนี่ยถ้าทำการขั้นสูงเนาะ 10,000 นะครับแต่ว่ามีแค่2ใบนะครับเพียงแค่2ใบ โอเคทุกคนอันสุดท้ายนะครับที่ ผมจะบอกนะครับก็คืออัน อัพค่าเงานะครับก็คือสัปดาห์นี้นะครับทุกคนต้องมีนะครับทุกคนต้องมีเงาอย่างน้อย 50% นะครับ1ชิ้นได้แล้วนะครับคนก็เลือกเอาเลยนะครับสำหรับสายอาชีพของตัวเองเนาะที่ตัวเองเล่นอ่ะอย่างของผมอาชีพพระนะครับก็ถ้าเลือกอัพรองเท้านี่ก็คุ้มสุดแล้วนะครับในการ ไอ้นี่เนาะเด้งเลือดเนาะ พูดถึงพระแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะมีคลิปไอ้นี่เว้ย ผมจะ มาพูดถึง skill หนึ่งของพระให้ฟังนะครับไม่รู้เป็นอะไรทุกคน ชอบวิ่งหนีกันมากเลยทั้งนั้นที่ skill นั้นมีประโยชน์เว้ยเพิ่มเลือดก็ได้ เพิ่ม max เลือดให้เราก็ได้อะ เพิ่ม max เลือดตั้ง 20,000 เลย นะครับ แล้วก็ ในส่วนของอัพเนี่ยเนาะอัพ 50% นะครับค่อนข้างที่จะใช้ เวลาเลยนะครับอย่างอันนี้เนาะก็มีสัปดาห์หนึ่งใช่ปะ มันก็ต้องใช้เงินเนาะ อย่างน้อยเราก็เก็บตังค์ไว้นะครับทุกคนเก็บตังค์ไว้หลายๆ M เลยนะครับ แล้วก็นี่ผมจะมาบอกอันนี้ เวลาเราลงดันเงานะครับหรือว่า Dark Shadow เนี่ย ก็คือให้เราปลด กวาดล้างนะครับทั้ง5ครั้งเลยนะครับต่อสัปดาห์เนาะอย่าง4เนี่ยก็4 5 เนี่ยมันได้ 5 ครั้งใช่ปะก็ 4 5 20 นะครับ ก็สัปดาห์หนึ่งเราก็จะได้ 20 ชิ้นนะครับ ก็คือมันใช้ 80 ชิ้นเนาะ คือ 1 เดือนเราก็จะสามารถอัพ อาวุธนะครับ เงาเราได้ 1 ชิ้นนั่นเองนะครับทุกคน เป็นไงครับ สำหรับข้อมูลดีๆนะครับไม่ว่าดีไหมอ่ะมันก็ดีแหละทุกคน เผื่อใครลืมนะครับเผื่อใคร ลืมอัพอาวุธเงาเนาะก็ถือว่าเป็น ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วก็บรรยากาศที่เราได้เก็บมาในเกม Ragnarok Mobile นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาลงกิจกรรมรายวันทั้งรายสัปดาห์ด้วยนะครับทุกคนเก็บแต้มให้ครบ 1,800 แต้มนะครับ ก็จะเป็นผลดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเอาไปแลกอะไรก็ตามนะครับ ซึ่ง อันนี้นะครับ อันนี้ผมช่วงนี้ผมลง Void นะครับทุกคนมันเรียกว่า Void ใช่ปะเออนั่นแหละผมลงนะครับ ก็พยายามเก็บ relic นะครับ ช่วงนี้เนาะ อาจจะแบบว่าเงินไม่ได้มากนะครับ ก็ ค่อยๆเล่นกันไปนะครับทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมให้มากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีสุ่มกาชาได้ชุดเหมือนผมนะครับบ๊ายบายครับทุกคนเยอะ